สวัสดีครับ เจมาโตมาอีกแล้วนะครับ <coughs> ช่วงนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยมีนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เราจะกลับมาพร้อมกับของนะครับที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับ อย่างกางเกงปีกนกนะครับ สีฟ้าซึ่งไม่ได้มาแค่ อ่าอุ้ย ซึ่งไม่ได้มาแค่กางเกงครับ ก็มาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็นเสื้อเป็นกางเกง หรือว่าเป็นรองเท้าก็ตามที่อยู่ในเซตนี้นะครับกับอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมของแรนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ ว่าช่วงนี้เป็นช่วงอ่า Assassin's Creed เนี่ยเพราะฉะนั้นก็มีกิจกรรมเติมเงินรับของฟรีกิจกรรม Assassin's Creed นะครับ ต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับ เพียงแค่เติมเงินอ่าภายในวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด นะครับ ก็มีระยะเวลาให้น้องเติมเงินเนี่ยทั้งหมด เจ็ด วันด้วยกัน เติมแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ น้องจะได้ตัว skin อาวุธนะครับ ซึ่งเป็น skin มีดนะครับ skin มีดความจริงมีดนะใน เขาเรียกว่าใน ไหนวะ ไหนวะ skin มีด อ่ะมีดบินนะครับ ในเกม Assassin's Creed เนี่ยหรือว่าการที่เราเล่นเกมที่เป็นแบบนักฆ่าเนี่ยมีดบินเนี่ยมันก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะเป็นอาวุธอีกอันหนึ่งที่เราใช้บ่อยๆนะครับซึ่งปกติแล้วตัวมีดเนี่ยมันก็จะเป็นมีดตัวนี้ใช่ไหม มีดเราเก่าฟรีไฟนะครับแล้วก็จะมีมีดอันนี้นะครับ <laughs> เป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดนะครับแม้อาจจะใช้กับเราได้นะครับมีดบินอีแตะสีดำนะครับซึ่งของใหม่เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นมีด Assassin's Creed นะครับ Hunter's Blade นะตัวนี้ ออกแบบมาเพื่อความคมระดับสูงสุดมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเท่มากๆถือที่หน้าล็อบบี้ได้ด้วยถ้าเกิดถือที่หน้าล็อบบี้จะเป็นอย่างนี้เหมือนเราถือมีดสั้นอยู่ อย่างเท่บอกเลย นักฆ่ามันก็ต้องคู่กับมีดนะครับมีดตัวนี้ก็เป็นสีออกแบบสีบอลๆนะครับทองทอง นะครับมีโลโก้ Assassin's Creed อยู่แล้วก็มีเอฟเฟกต์เป็นคล้ายๆแบบเลือดสีแดง นะหมุนวนอยู่ เป็นมีดอันแรกที่ถือที่ล็อบบี้ได้ด้วยนะ ใครอยากได้ เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้นวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด และหลังจากวันที่ สิบเอ็ด กลายเป็นของ rare นะครับไม่มานะครับ เติมเงินสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรรับมีด skin มีด rare คือถ้าไม่เอาก็แล้วแต่น้องเอาจริง หลังจากนี้ก็ไม่กลับมาแล้วใครที่ลอง Ragnarok Ragnarok เห็นกลับมาปะล่ะ นะไม่กลับอันนี้ก็ ก็เหมือนกันก็ไม่กลับมานะครับก็ไม่กลับมา เพราะฉะนั้นอย่าพลาดเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะมาพร้อมกันเลยนะครับเริ่มด้วยกันจบด้วยกันนะครับ ไม่สิอันนี้จะเริ่มเที่ยงคืนจบห้าทุ่มห้าสิบเก้าสำหรับมีดส่วนตัวกิจกรรมอีกอันนึงเนี่ยตัวกางเกงปีกนกฟ้าจะเริ่มตอนประมาณเก้าโมงสิบโมงนะครับแล้วก็จบตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้า ซึ่งของเด็ดข้างในเนี่ยจะมีอยู่สองอันด้วยกันนะครับอันแรกก็เป็นกางเกงปีกนกสีฟ้านี่แหละนะครับมีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันเซตนี้จะมีเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็หมวกนะครับ ความจริงพี่ว่ามันเท่มากเลยนะ มันไม่ได้เท่แค่กางเกงนะ น้องซื้อเซตนี้ไปน้องสามารถเอาไปใส่ได้หมดเลยอะน้องอยากใส่อะไรก็ได้ เนี่ย พี่มีเสื้อให้ดูด้วย พี่มีเสื้อ ถอดให้ดู แต่ไม่ให้นะ ตัวนี้ไม่ได้แจกแล้ว เหมือนมันแจกไปตอนนั้น แจกไปตอนนั้นสำหรับคนที่ติด top คนซื้อมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเลยสักอย่างจำไม่ค่อยได้นะครับ ก็จะได้เสื้อตัวนี้ไปนะครับ เป็นเสื้อที่อ่าเอาออกมาจากเกมเลยอะเอามาจากเกมเลยอะนี่เห็นไหมแขนข้างแขนข้างหนึ่งจะมีลายเหมือนในเกม ส่วนแขนอีกข้างก็จะไม่มีนะเหมือนในเกมให้ดูเห็นปะข้างหน้าก็มีลายนี่นะข้างหลังก็อย่างเท่ลายปีกนกนี่ไงใส่ให้ดูแบบข้างหลัง ได้เห็นชัดๆ นี่ตัวนี้ นี่ ให้ดูในเกม เหมือนกันเลยเห็นปะล่ะเหมือนกันเลย จะเอามาโชว์เฉยๆใครอยากได้ไม่มีแล้วนะตอนนี้ไปหาซื้อมือสองเอา ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แต่คาดว่าน่าจะแพงมากนะเพราะว่าตอนนั้นทำมาจำนวนจำกัดนะจ๊ะ มาดูของในเกมกันดีกว่า ของในเกมก็อย่างที่บอกไปว่าจะมีสี่ชิ้นนะครับ จะเป็นประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวให้ดูทีละชิ้นนะครับ ซึ่งอันนี้รีวิวไม่ค่อยยาก เพราะว่าชุดมันชัดๆอยู่ อันแรกก็จะเป็น part หมวกนะครับ หมวกปีกพร้อมกับทรงผมนะ ใครอยากได้หมวก F ก็บอกเลยว่าไม่มีนะครับ ไม่กลับมา ก็เอาหมวกปีกไปใส่ก่อนละกันนะ นี่ก็หมวกปีกอันนี้ ส่วน part ที่สองก็คือ part กางเกง ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทุกคนชื่นชอบนะ อยู่กับ Free Fire มานาน มีออกสีแดงมาด้วย สีแดงก็ดัง แต่ว่าสีคลาสสิกก็ต้องเป็นสีฟ้าแหละนะครับ สามารถเป็นเจ้าของกันได้ในกิจกรรมนี้ อีกสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนรองเท้า รองเท้าก็น่ารักนะครับ รองเท้าว่าเป็นรองเท้าที่มีลายปีกนกอยู่ข้างๆนะ เห็นปะนี่เป็นรองเท้าผ้าใบลายปีกนก ส่วนตัวเสื้อนะ ก็อย่างที่เมื่อกี้โชว์ให้ดูนะครับ เสื้อเท่มากๆเลย ข้างในผู้หญิงจะใส่เป็นแบบว่าเสื้อสั้นๆหนึ่งตัว แล้วก็ข้างนอกจะคลุมด้วยแจ็คเก็ตตัวนี้นะครับ แจ็คเก็ตปีกนก นี่ เท่กว่าสุดตั้งเยอะโถสำหรับตัวนี้ผู้หญิง ส่วนตัวผู้ชายก็มีเหมือนกันนะครับ ผู้ชายก็ใส่ไว้ที่ใครวะฮายาโตะเปล่า
Time to slice and dice.
ไม่ใช่
Discipline.
ใส่ไว้ที่ ใครวะ
Time to slice and dice.
ไม่ใช่ฮายาโตะอยู่ที่ใครอลก
Everything.
É hora do show.
อ่า โอเค ของผู้ชายก็เหมือนกันนะครับ จะมีทั้งหมดสี่ชิ้น เสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมนะทรงผมอันนี้ก็เป็นหมวกเช่นเดียวกันหมุนให้ดู แล้วก็รีวิวทีละส่วน part แรกเป็นหมวกนะครับ หมวกใส่กับหลัง ก็เป็นลายปีกนกเหมือนกับของผู้หญิงแหละนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวกางเกงก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ กางเกงสุดคลาสสิกของ Free Fire Phantom Feather นี่ อีกสองส่วนที่จะมีก็คือส่วน รองเท้าและเสื้อแจ็คเก็ต รองเท้าก็คล้ายๆของผู้หญิงนะครับ เป็นรองเท้าผ้าใบมีลายปีกนกอยู่ข้างๆ เสื้อก็เหมือนกันเลยนะครับ เสื้อตัวนอกจะเหมือนกันนะครับ เป็นแจ็คเก็ตตัวนี้แหละนะส่วนข้างในของผู้ชายจะใส่เป็นคล้ายๆเสื้อกล้ามสีดำนี่นี่ ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ กิจกรรมเล่นยังไง กิจกรรมมันจะเหมือนกิจกรรมอ่า
É hora do show.
อันนี้แหละ คล้ายๆกันเลย เหมือนกันเลยดีกว่านะครับ เหมือนกันเลยดีกว่า อย่าใช้อย่าเรียกคำว่าคล้ายนะครับ กิจกรรมเหมือนกันเลย ก็ราคานะครับ ราคาเดี๋ยวพี่เปิดให้ก่อนแป๊บหนึ่ง ราคาจะ อันนี้จะสามสิบเก้าเพชรเหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะห้าสิบเก้าเพชรเหมือนกัน แล้วก็หินนำโชคเก้าสิบเก้าเพชรเหมือนกันนะครับ ซึ่ง การที่เราใช้อัญเชิญพิเศษเนี่ย มันจะเพิ่มโอกาสในการได้ไอชุดเมื่อกี้สองชุดมากกว่าการอัญเชิญแบบปกตินะครับ แล้วก็หินนำโชคเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มโอกาสนะครับ ให้ได้ ไอตัวชุดสองชุดเมื่อกี้มากขึ้นนะครับ เพิ่มโอกาสน้อยไม่ได้หมายความว่าน้องจะมีโอกาสได้น้อยนะ หมายความว่าสมมติว่าตรงนี้มีโอกาสเท่าไหร่อยู่มันจะเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ อันนี้มีโอกาสเท่าไหร่อยู่เพิ่มอีกปานกลาง ซึ่งตัวนี้เราก็ถ้าเราไม่พอใจเราก็เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้กลายเป็นอ๋อเพิ่มโอกาสมากแล้ว อันนี้เพิ่มโอกาสน้อย ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าให้พี่แนะนำก็ควรจะเป็นหมุนแบบห้าเก้าแล้วเพิ่มโอกาสมาก จะมีโอกาสได้ของอันนั้นมากขึ้น แต่ว่าอันนี้แล้วแต่สูตรนะครับ สูตรใครสูตรมัน ก็ไม่บังคับกัน บางคนบอกว่าผมกดเลยสามเก้าเพชรออกเลย คราวที่แล้วคาบุกิผม ก็แล้วแต่น้องนะครับ แล้วแต่น้องนะ
Chegou a hora,
สำหรับวัน นี้ก็เหมือนเดิม
solta o som.
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม Facebook YouTube ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย